อาชีพเนี้ยมันสามารถสร้างเงินแสนเงินล้านได้เลยนะครับในอเมริกา สวัสดีครับพบผมอีกครั้งนะครับ Oleng Oliang นะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงอาชีพที่มันสามารถสร้างเงินหมื่นเงินแสนได้ในอเมริกาเลยนะฮะนั่นก็คืออาชีพขายของบนเว็บ Amazon นั่นเองครับผม เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า Amazon เนี่ยเขาเปิดให้คนเข้าไปขายใช่ไหมฮะ ผมจะไม่ได้พูดถึงการนำสินค้าจากประเทศไทยมาขายในอเมริกานะครับผมจะพูดถึงการซื้อสินค้าในอเมริกาเนี่ยแล้วนำไปขายต่ออีกทีบน Amazon นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายครับผมแต่ต้องใช้ความขยันและความพยายามอย่างสูงนะฮะคืออาชีพนี้นะครับมันก็คือการซื้อมาขายไปหรือซื้อมาถูกแล้วก็ขายให้แพงนั่นเองนะฮะซึ่งสินค้านะครับที่เราจะนำมาขายเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นน่ะลูกค้าเขากำลังสนใจซื้ออะไรนะครับผม อย่างเช่นนะฮะ ถ้าผมเนี่ย จะซื้อไอ้ตัวเนี้ย ไหมขัดฟันซื้อมา2เหรียญนะแล้วผมอาจจะเอาไปขายต่อ8เหรียญ9เหรียญก็ได้ก็คือกิน กำไรส่วนแบ่งตรงนั้นไปนะฮะผมก็คือการซื้อสินค้าที่มีอยู่ในอเมริกาแล้วก็ไปขายต่อนั่นเองไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทต่างๆนะสินค้าพวกแบบของกินของใช้ของตกแต่งบ้านนะฮะ หรือจะเป็นของเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะฮะที่สามารถที่จะซื้อมาแล้วก็ขายต่อไปได้นะครับ ทุกคนอาจสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ้าคนอยู่อเมริกาทำไมเขาไม่ซื้อเองล่ะทำไมเขาต้องมาซื้อจากเราใช่ไหมฮะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าอเมริกาเนี่ยมันใหญ่มากฮะแล้วสินค้าบางประเภทนะฮะมันก็ ไม่ได้มีขาย ทั่ว ทุกจังหวัดหรือทั่วทุกรัฐในอเมริกานั่นเองนะฮะแต่ว่าเว็บ Amazon เนี่ยเป็นเว็บที่พิเศษมากเพราะว่า เขาเป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างที่จะ ขายทุกอย่างแล้วก็ส่งเกือบจะทุกรัฐทุกที่ ทั่วประเทศอเมริกาเนี่ย Amazon ส่งหมดทำให้ลูกค้านะครับเลือกที่จะชอบมาซื้อของใน Amazon มากกว่าที่จะไปซื้อกับบริษัทโดยตรงหรือตามช็อปต่างๆนั่นเองนะฮะทำให้เราสามารถที่จะมี พื้นที่ในการทำธุรกิจในด้านนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเท่าที่ผมทำมาเนี่ยก็สามารถสร้างเงินให้ผมค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวเชียวนะฮะ สำหรับการขายของใน Amazon นะครับผมมันจะมีหลายประเภทมากนะครับผม แต่อย่างที่ผมทำเนี่ย เขาจะเรียกว่า RA และ OA นะครับผม RA ย่อมาจากอะไรครับ Retailer นะครับผมก็คือผมมาซื้อสินค้าจากร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับผมแล้วเอามาขายต่ออีกทีนึงนะครับผมส่วน OA ก็เป็นออนไลน์นะครับผมก็คือ การที่ผมเนี่ยสั่งของออนไลน์มาส่งที่ร้านผมแล้วผมก็เอามาแพ็คส่งขาย Amazon อีกทีหนึ่งก็คืออันนี้ก็จะเป็นโมเดลธุรกิจที่ผมทำอยู่กับ Amazon นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่ามันก็ ไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะ ทำอาชีพค้าขายของใน Amazon นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นสินค้าที่อยู่ในอเมริกาอยู่แล้วนะครับเอาไปขายต่อบนเว็บไซต์ Amazon เนี่ยก็ได้ใครสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อทักมาคุยกับผมได้นะครับผมตอนนี้ผมทำ list สินค้าอยู่นะครับผมก็คือผมจะ ทำ list สินค้าที่ของแต่ละเดือนนะครับผมของแล้วก็ของในแต่ละวันว่าช่วงนี้มีสินค้าอะไรที่ เราสามารถที่จะรับมาแล้วก็ขายไปแล้วก็ได้ราคาดีนั่นเองนะถ้าใครสนใจก็สามารถทักผมมาได้เลยนะครับผมทาง Facebook นะครับผมจะอีเมลมาหาผมก็ได้นะครับผม olengoliang@gmail.com นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องรายละเอียดนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงแต่บอกคุณเลยนะครับว่าอาชีพนี้ถ้าคุณขยันจริงๆนะรับรองว่า รวยรวยรวยครับผมเพราะว่าอาชีพนี้มัน ไม่ยากไม่ง่าย ไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้เท่านั้นเองนะครับผมก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับโอเล้งโอเลี้ยงวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ